ผมประดิษฐ์เพชรแสนอนันต์ ชมรมคนรักดินน้ำป่าน่าน เป็นที่ปรึกษาของการบริหารการแผ่นดินด้านจัดการภัยพิบัติ ผู้ทรงคุณวุฒิเกี่ยวกับเรื่องลุ่มน้ำน่านผู้ทรงคุณวุฒิป่าชุมชนจังหวัดน่าน วันนี้นำมาโชว์บริบทของจังหวัดน่าน สิ่งนี้เป็นสื่อถึงสภาพพื้นที่สูงเมืองน่านที่เป็นอุปสรรคที่เป็นปัญหาต่อการเกิดการหลาก ท่วมและการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า โมเดลตรงนี้แสดงถึงพื้นที่ป่า จะประกอบด้วยลำห้วยเล็กลำห้วยน้อยทั้งหลาย การจะไปแก้ปัญหาหลากท่วมอย่างเดียวไม่ได้คงต้องไปแก้ปัญหาเรื่องแล้ง เรื่องการชะลอน้ำการ เก็บน้ำชะลอน้ำซับน้ำโมเดลนี้เป็นเรื่องราวที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงให้แนวทางไว้ที่ศูนย์การศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตกลงว่าการที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างๆต้องมีฝายสองสามชนิดประกอบกัน เริ่มตั้งแต่ฝายตัวเล็กตัวน้อย ฝายในป่าต้นน้ำก็ต้องทำมันเป็นการดักการชะลอ ตะกอนน้ำซับน้ำอยู่ในพื้นที่เล็กๆบนเขา ที่น้ำไม่เชี่ยวนะต้องทำตัวนี้ก่อน จากนั้นตอนนี้มีนวัตกรรมตัวที่สอง ตัวนี้เป็นลักษณะฝายแกนดินซีเมนต์ ซอยซีเมนต์ที่เขาพูดกันทุกวันนี้ ก็เป็นตัวที่มาดักน้ำชะลอน้ำซับน้ำ เป็นตัวที่สอง และตัวที่สามก็คือฝาย คอนกรีต เป็นฝายดั้งเดิม ฝายที่มีความคงทน เราก็ต้องไปซ่อม สรุปแล้ววันนี้การจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำหลากน้ำท่วม จำเป็นต้องร้อยรัด ไปจนถึง ป่าต้นน้ำลำธารไว้ก่อนเพื่อดักชะลอซับ น้ำเหล่านั้นแทนที่จะลงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกดักถูกชะลอซับไว้ในต้นน้ำ จึงเป็นการบรรเทา ไม่ได้บอกว่าหยุดพายุนะครับบรรเทาจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลงมาสัก แปดสิบ เหลือสัก ยี่สิบ ก็ยังดี ก็ขอเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่เราคงต้องคิดร่วมกันอย่างไรก็ตามความในใจฐานะที่อยู่กับประชาชน จำเป็นต้องสร้างการรับรู้แก่พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมให้มากที่สุดจากนั้นหนีไม่พ้นก็คือท้องถิ่นท้องที่งานวิจัยก็มาเกี่ยวข้องจึงจะทำให้การพลิกการฟื้น ป่าต้นน้ำลำธารโดยเฉพาะจังหวัดน่านตามรูปภาพมือจะเห็นได้ว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือน้ำน่าน เราจำเป็นต้องคนน่านต้องลุกขึ้นมา แล้วก็ยื่นมือไปหาคนลุ่มน้ำด้วยกันเดียวกันมาช่วยแก้จึงจะบรรเทาเบาบาง ครับสวัสดีครับ
งานวิจัยที่มาช่วยเหลือเราอยากเห็นอะไร
งานวิจัยครั้งนี้อยากจะเสนอ เสนอ ชุมชนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดน่าน ที่เขาประสบปัญหาในอดีตเมื่อปี สี่เก้า ปี สี่เก้า เกิดพายุดัมเร พื้นที่ตำบล บ่อแก้วอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน ถูกพายุ พัดพาเอาฝาย ฝายคอนกรีตพังพินาศไปสิบกว่าฝาย ชาวบ้านแถบนั้นตำบลบ่อแก้วลุ่มน้ำห้วยจวก หมดทางทำมาหากิน เขาก็เลยนึกถึงภูเขาบุกรุกต่อ ไป บุกรุกเพื่อจะทำไร่ข้าวโพดแต่ก็เกิดความแห้งแล้งตามลำดับ ในที่สุดปี ห้าเก้า พี่น้องประชาชนในตำบลบ่อแก้ว ได้รวมตัวกัน ลุกขึ้นมาไปสร้างฝายชะลอน้ำ พอสร้างฝายชะลอน้ำต้นน้ำลำธาร สักระยะหนึ่ง เกิดความชื้นเกิดความสมบูรณ์มีน้ำมีท่าจากนั้นเขาก็ส่ง เรื่องราวการทำกิจกรรมของประชาชนไปถึง เบื้องบน ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงรับไว้เป็นโครงการพระราชดำริ ดังนั้นที่เล่าโดยโดยสังเขปอยากจะเสนอไปยังสภาวิจัยแห่งชาติ ได้ ได้ไปศึกษาตรงนี้เพราะถ้าจะพูดแบบจริงๆแล้วควรจะเป็นต้นแบบของจังหวัดน่านและภาคเหนือเพราะว่าเกิดจาก ประชาชนรวมตัวกันดูแลต้นน้ำลำธาร ภายใต้การ อำนวยการของนายอำเภอท้องถิ่นท้องที่จึงทำให้ตำบลนั้นลุกขึ้นมาจากวิกฤตแล้วแก้ปัญหาได้แบบมีความหมายอยากจะฝากสภาวิจัยแห่งชาติได้ศึกษากรณีนี้เพื่อจะเป็นต้นแบบกรณีอื่นทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราจะมีอะไรมากมายมหาศาลให้พี่น้องประชาชน ถ้าพี่น้องประชาชนไม่ได้ไป ไม่ได้ระเบิดจากใจเขาเนี่ยผมว่ามันไม่ยั่งยืน ครับขอเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ
สาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำท่วมน้ำแล้งนี่คือจากอะไร
สาเหตุ ปีนี้ก่อน มันเป็นพายุมันมันสุดวิสัยที่จะไปทำต้านทานได้ แต่สาเหตุอื่นๆที่เกิดจากมนุษย์มีเยอะแยะ สร้างสิ่งกีดขวางทางน้ำเบี่ยงเบนทางน้ำตัดไม้ทำลายป่า บุกรุกเยอะแยะอันนี้ก็เป็นสาเหตุจากมนุษย์ทำ อย่างไรก็ตามสาเหตุหลักๆปีนี้เนี่ยที่พายุวิภาบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องสุดวิสัย ธรรมชาติแต่ เราก็คงจะต้องไม่ อยู่กันเฉยๆคงไม่ปล่อยผ่านเฉยๆถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมาคิด คิดที่จะอยู่กับธรรมชาติจากหนักให้เป็นเบานั่นก็คือจะต้อง ร่วมจิตร่วมใจ จากทุกภาคส่วนภูมิปัญญาชาวบ้านงานวิจัยทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมามาช่วยบรรเทาในอนาคตถ้ามิฉะนั้นประเทศไทยคงจะสูญเสียจากการเยียวยา หลายสิ่งหลายอย่างถ้าเราไม่รีบแก้ไขครับ
ฝากถึง พี่น้อง ชาว น่านหรือว่า จังหวัดใกล้เคียงนะให้
ผมแค่อยากจะฝากถึงพี่น้องจังหวัดน่านไว้ก่อน จังหวัดน่านจะรู้ดีว่าลำน้ำ น้ำน้ำท่าทั้งหลายไหลจากไหนไปไหนจะรู้ ถ้าถ้าคนอื่นจะมาคิดแทนหมดมันไม่ได้ น่านจะต้องรู้บริบทตัวเองว่าจะทำที่ไหนอย่างไร ลุกขึ้นมาแต่การลุกขึ้นมานั้นจำเป็นต้องมีกลุ่มก้อนต้องมีการประชุมการมีสภาเขาเรียกว่ามีการ ทำประชาคมอะไรกันให้ชัดๆถ้าใครเก่งคนใดคนหนึ่งทำเองไม่ได้แล้วจำเป็นต้องมีเขาเรียกว่า มีการประชุมสภาบูรณาการกันเสร็จแล้วเหนือบ่ากว่าแรงต้องส่งปัญหาความเสี่ยงไปยังลุ่มน้ำน่านด้วยกันและภาครัฐด้วยกันเหนือบ่ากว่าแรงรัฐบาลไทยจะต้องส่งความเสี่ยงไปยังระดับองค์กรนานาชาติมาร่วม ถ้าไม่ทำ มันก็จะพังพินาศ ครับ